มาเข้าถ้ำวัดนาคปรกนะคะ ให้เดิน สวยดีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนจะได้ขึ้นไป มีล้วงไหด้วย
ขอคือ
ได้เลขอะไร
ขอเลข
แล้วแต่ดวงใครดวง
7 7
ดวงแล้ว สาธุสาธุค่ะ มีที่ให้ล้วงไหด้วย ล้วงไหหาโชคลาภนะคะ พอเดินทางด้านนู้นอ๋อที่ไหนได้เป็นไดไอซ์นะคะ ให้เป็นควัน ลอย